กินแล้ว
ลงแล้ว อาบอย่างเดียวเลยเอา ใส่บาตรกัน ลง จับเลยครับผม
เอาแลกกันแลกกันเอาจริงจริงจริงเอาสาธุไป
ใช่ ใช่
แข็งแรงเด้อ
เอานั่งลงแล้วนั่งลงดีกัน นั่งลง
แรงเด้อ
นั่งลงดีสวยๆ
เอา
เอากราบด้วยกราบเร็วกราบเร็ว
เด้อกับพ่อนเด้อ
กราบลงกราบลงกราบลง
ครับ
ลงแล้วตบเคาะเคาะเลย
เอ
เคาะเลยเคาะเคาะเลยเคาะเลย
อสาธุสาธุ อภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลาสุขภาพแข็งแรงเด้อต่อไปเด้อ
สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมก็พาชายมาเดินเล่นเดินกินไม้นะครับผมกินไม้นะครับผม กินมงกินไม้นะครับผมหมุน ชายเดินไปมั่วนะครับถ้าปล่อยแล้วนุ่นไม้ก็ไม่กินนะครับผม เดินแล้วเดินแล้ว เมื่อเช้าคุณตาก็ได้ใส่บาตรนะครับผมใส่บาตร พาน้องถุงทองไปใส่บาตรนะครับในวันเกิดเนื่องในวันเกิด ของคุณตานะครับในวันเกิดของคุณตานะครับวันนี้คุณตา เกิด วันเกิดของคุณตานะครับ24 มกรานะครับผม24 มกราก็พาน้องถุงทอง ของเราไปใส่บาตรเมื่อเช้านะครับผม ใส่บาตรเสร็จเราก็ พาน้องถุงทองโน่นดูกินไผ่กินอะไรเนาะ ไม้ไผ่ เดินเล่นเดินกินไผ่กินอะไรนะ พาเดินเล่นก่อนนะครับผม ทองน้อย กินไม่อั้นนะครับผมกินจุกกินไม่อั้น วันเกิดเนาะคุณตานะครับวันนี้ <laughs> ก็ พาน้องถุงทองมาออกเดิน เล่นนะครับผม ก่อนจะได้ออก on tour นะครับ ก็เย็นๆนะครับถึงได้ออก on tour นะครับผม คล้ายๆก็กินไผ่นะครับผม แก่ไปอีก1 ปีแล้วนะครับผมคุณตาก็ แก่ไปอีก1 ปีแล้วนะครับผม แก่ไปอีก1 ปี นะครับผม 24 มกราเนาะวันเกิดของคุณตานะครับผมวันนี้ ยังไม่ได้มีเค้กไม่มีอะไรนะครับผม ก็ จะจัด นิดหน่อยเนาะให้ถุงทองด้วยให้คุณตาด้วย <laughs> ตอนเย็นๆนะครับผม บรรยากาศเย็นๆชิวๆนะครับบรรยากาศเย็นๆนะ ก็พาชายออกมา เดินเล่นเดินอะไรเนาะ พักผ่อน ดูชายก็ มาเลี้ยงชายนะครับบรรยากาศของเราเนาะ ชีวิตของพวกเรา นี่ครับผม ชายมาเดินออกกำลังกายในวันเกิดของคุณตา 24 มกราครับผม จะอ้วนกินไม่อั้นนะครับผมมันจะอ้วนนี่กินไม่อั้น กินไม่ถอยนะครับเรื่องกินนี่ไม่ถอย เรื่องกินไม่ยอมใคร <laughs> ถุงทองน้อย ชิวๆเด็กน้อยสีดอ สีดอน้อยนะครับผม เขามีความน่ารักของเขาอยู่นะครับผม อร่อยบ่แซ่บบ่ลูกหล่ะมาดูใกล้ๆแซ่บบ่ลูกหล่ะแซ่บบ่ แซ่บบ่ ยำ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 บนสมุด สูงสูง ตาเหลียกเหลือก ตาเหลือกมาหาอย่างน้อตาเหลือก ดูขนายเล็กเขาขนายเล็กๆออกแล้วขนายเล็กๆออกแล้ว ขนายเล็กๆน้อยๆออกแล้ว กินไผ่กินไปเลยลูกละ กินให้อิ่มๆไปเลย โอ้ แต่พอลูกละ คือหยิบคำหน่อยลูก มันสมมุติ มันสมมุติ สมมุติ พามากินไผ่ก่อนเนาะ พืดพืด คำเสียบหลาย ตาแสบเนาะถุงทอง ตัวกลมอุดรูเลยค่ำไหม บ่อ้วนสิไปใช้เนาะถุงทอง แสบหลายถุงทองบอก เดี๋ยวเย็นนี้คุณตาไปเจอกล้วยเดี๋ยวจะซื้อมา กล้วยซื้อแตงโมมาดีกว่า ถ้าเจอแตงโมคุณตาเดี๋ยวจะซื้อมาให้วันนี้วันเกิดของคุณตา เมื่อเช้าพาใส่บาตรไปแล้วนะครับผมเมื่อเช้าได้พาใส่บาตรไปแล้ว พาน้องถุงทองใส่บาตรไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เดินไปเจอ ผลไม้ ก็จะซื้อมาฝากถุงทองให้ถุงทองกินนะครับผม ในเนื่องวันเกิดของคุณตาเนาะ หยิบคำน้อยๆถุงทอง บรรยากาศชิวๆเย็นๆนะครับผม พามาเลี้ยงก่อน อัดก่อนอัดก่อน อัดไอ้ท้องตึงก่อนลูก เดี๋ยวค่อยไปย่างออนทั่ว ลาเพาะ ชายของคุณตา โตไวมากครับผมโตไวมากสูงท่วมหัวคุณตาแล้ว รอดูนะเดี๋ยวคุณตาติดต่องานไปแล้วด้วยนะนี่นะ ว่ารอดูนะครับถ้าได้งานอยู่ภูเก็ตไม่แน่อาจจะได้ไปภูเก็ตนะถุงทอง เพราะว่า คุณตากำลังติดต่องานให้อยู่ รอดูว่าเขาจะรับไหมถ้ารับก็น่าจะได้พาถุงทองไปนะครับผม รอดูก่อน แต่ไม่รู้ยังไงนะต้องรอดูไปก่อนนะครับผม ว่าเขาจะมี คะแนนเงินเดือนให้ไหมหรือยังไงนะครับผมต้องรอดูก่อน ใจหนึ่งก็อยากพาไปเหมือนกันแต่ว่าใจหนึ่งก็ไกลเกินเนาะ ใจหนึ่งก็ไกลเกิน นะครับ ฝากแม่ๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับแม่ๆ FC ครับ สวัสดีครับ